ค่ะ ค่ะ ซึ่งต่อจากนี้นะคะ เราจะมีรายงานพิเศษค่ะ เกี่ยวกับที่เราไปได้สัมภาษณ์นะคะ เจาะลึกเลยกับคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เกี่ยวกับการหารือเกี่ยวกับรัฐมนตรีนะคะของอาเซียนนะคะในประเทศต่างๆ ที่จะเหมือนกับร่วมมือที่จะผลักดันประเทศไทยเข้าสู่เป็นศูนย์กลาง
ครับผม
ของ aec นะคะหรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน 2015 เชิญชมรายงานพิเศษนี้ได้เลยค่ะ
ในขณะนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือประเทศสำหรับในอาเซียนด้วยกันเนี่ยจะต้องเร่งทำ ที่เขาเรียกว่า single window ครับหรือว่าช่อง ทางในการ ขนถ่ายสินค้าแล้วก็มีระบบศุลกากรที่เป็นระบบเดียวกันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้ในระบบอาเซียนด้วยกันเมื่อมีการขนย้ายสินค้าหรือว่ามีการค้าขายในประเทศอาเซียนนั้นเนี่ยก็จะใช้ช่องทาง หนึ่งช่องทางสำหรับแต่ละประเทศนะครับนั่นหมายความว่าสามารถเคลียร์ ตัวสินค้าเนี่ยมาล่วงหน้าก่อนแล้วก็จะไม่มีการใช้ระบบเอกสารอีกในอนาคตนะครับในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับได้มีการเตรียมการมา
ครับผม
ระยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็จะต้องเร่ง ขยายการให้ความรู้กับประชาชนโดยทั่วไปในประเทศไทยเนี่ยอย่างต่อเนื่องตั้งแต่จนกระทั่งถึงวันที่1 มกราคม 2015 ซึ่งในการนี้เนี่ยทุกหน่วยงานเนี่ยกำลังเร่งดำเนินการกันอยู่กระทรวงพาณิชย์ก็จะมีการ รณรงค์ออกไปให้ความรู้มีการสัมมนาเชิญผู้เกี่ยวข้องทั้ง SME นะครับผู้ประกอบการ อุตสาหกรรมต่างๆนะครับทั้งทุกภาคส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคของการเกษตรภาคของการผลิตหรือว่าภาคของการบริการซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะต้องได้รับความรู้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้เข้าใจถึง รายละเอียดของ เงื่อนไขต่างๆ